ใครตามหาคันนี้อยู่รีบด่วนครับ SUV ขนาดใหญ่ สมรรถนะดีเครื่องแรงที่สุดในเจนนี้แล้วนะครับ กับ MG GS สองจุดศูนย์ ทรี ดี ปี สองพันสิบเก้า ไมล์เพียง ห้าหมื่นห้าพัน กว่ากิโลครับเพื่อนๆสมาชิก มาแล้วครับ สีขาวแม็กเดิมๆ สวยๆ ตอนเป็นป้ายแดงราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ วันนี้จัดในราคาสุดพรีเมียมเลยแล้วกันนะครับ ลดสุดๆกันไป จัดสดเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่บวกแวตไม่มีค่าโอนใดๆทั้งสิ้น ราคานี้เน้นๆ บัตรประชาชนใบเดียว รับแล้วก็ขับกลับบ้านเลย คันนี้ สองจุดศูนย์ เทอร์โบ แรงสุดๆครับ โอ้โหครับ การขับขี่สมรรถนะ ตัวนี้ต้องบอกว่าสุดที่สุดเลยของ MG นะครับ โอ้โห เบาะหนังภายในสวยๆ งามๆเลยนะฮะ push start มีให้กล้องมองหลังมีให้นะครับ ระบบ Entertainment ครบครัน ออปชั่นล้นล้นนะครับ ความแรงไม่ต้องพูดถึง เบาะไฟฟ้าปรับสบายๆ ตอนหลังกว้างขวางนะฮะ โอ้โหครับ คันนี้ต้องบอกว่าประวัติดี ไมล์ห้าหมื่นกว่ากิโลครับ ไม่มีอีกแล้วครับ ใครสนใจนะครับ จองเพียง สามพัน บาท รถเพิ่งเข้ามาไม่กี่ชั่วโมงนี้เองนะครับ รถเดิมๆ สวยๆ เอามาถ่ายรูปให้ดูนะครับ ใครชอบใครหาอยู่ คันนี้รีบด่วน จอดอยู่เลียบทางด่วนรามอินทรานะครับ ต่างจังหวัดออกได้จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยทั่วประเทศครับ สนใจรีบมาเลยครับ ใครกลัวไม่ทันจองผ่านร้านเท่านั้นครับ โทรมาที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า MG GS สองจุดศูนย์ ทรี ดี ปี สองพันสิบเก้า สวยๆ ราคาถูกที่สุด